รีวิวแกะกล่องสินค้าจาก Lazada นะครับ อันนี้เป็น แบตเตอรี่ GoPro 8 ก็ GoPro 8 นะครับผมจาก ยี่ห้ออะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไม่ใช่ของแท้จาก GoPro นะครับ ของแท้หายากจริงๆนะครับ ก็เลยสั่งตัวนี้มาในราคา 300 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยครับ โอเค เปิดกล่องเรียบร้อยแล้ว มาอยู่ภายใน มาอยู่ข้างใน จะมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นกล่องเก็บแบตนะครับ แล้วก็เป็น ที่อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ผมสั่งนะครับ นี่ โอเค มีใบเซอร์ มีอะไรให้ และนี่ก็เป็นฐานของเขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรไม่แน่ใจนะครับ TELESIN นะหรือเปล่าของจีนนะครับทุกคน ใช้ได้ GoPro Hero 8765 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันเลย และนี่คือหน้าตาของแบตเตอรี่ GoPro 8 นะครับ GoPro 8 ยี่ห้อ TELESIN นะถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก่อนเดี๋ยวมาลอง ดูนะครับว่าจะใส่ใน GoPro 8 ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวแกะซองมาดู แบต GoPro 8 ของผมมันบวมแล้วนะทุกคน 8765 นะครับ ของ GoPro ไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่มีแต่ GoPro 9 แบตของ GoPro 9 โอเค เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือไม่ อันนี้แบตขนาด 1,220 มิลลิแอมป์นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็มาลองใส่เจ้า GoPro 8 ดูนะครับ แบตเตอรี่ สั่งมาจาก Lazada ยี่ห้อ TELESIN นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็มาลองใส่กันดูเลย แต่ผมก็ได้ลองใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม แบตเขาจะชาร์จมาให้อยู่ที่ 69% นะครับ ที่ผมลองใส่ดูนะ โอเค ก็มาลองใส่ดูนะครับ เปิดฝา GoPro 8 ก็เสียบไปด้านหลัง ปิดฝานะครับ มาลองเปิดกันดู ไฟกระพริบขึ้นมานะครับ GoPro 8 Black นะครับตรงนี้ โอเค เปิดมาครั้งแรกที่ใส่แบตครั้งแรกมันจะให้ตั้งวันที่นะครับ ผมก็ยังไม่ตั้งนะก็ติ๊กมั่วๆไปก่อนแล้วครับ โอเคครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แบตเมื่อกี้ผมก็ชาร์จเต็ม100ไปแล้วนะครับ นี่ก็เหลืออยู่ 95% นะฮะ ก็อันนี้ตั้งไว้ 1080p นะครับ frame rate 50 เฟรมนะครับ ก็ถ่ายได้ 2 ชั่วโมงนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ถือว่าทดแทนแบตเตอรี่ของ GoPro อันเก่าไปได้นะครับ ก็อันเก่าของผมมันบวมนะครับ เลยตัดสินใจซื้อใหม่นะครับ โอเค ก็ถือว่าดีนะครับผม ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องผมชื่อจอแอให้ด้วยนะครับ โอเค ไว้มีอะไรมารีวิวใหม่แล้วก็รอติดตามนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ